สายฝนพรำลงมาไม่ขาดสายในบ่ายวันนั้น ของกรุงโซลคิมมินซอกชายหนุ่มวัย30ต้นผิวคล้ำกว่ามาตรฐานชายเกาหลีทั่วไปอย่างเห็นได้ชัด เช็ดเม็ดเหงื่อที่ปนกับหยาดฝนออกจากหน้าผากแบกกระสอบปูนหนัก อึงขึ้นบ่ากลิ่นอับชื้นของฝนและดินโคลนคละคลุ้งไปทั่วเขตก่อสร้างคอนโดมิเนียมหรูหราฟ้าที่กำลังผุดขึ้นราวกับดอกเห็ด กล้ามเนื้อบนแผ่นหลังและต้นแขนของเขาปูดโปนเป็นมัดจากการทำงานหนักมาทั้งชีวิต ดวงตาคมกล้าที่มักฉายแววท้าทายเสมอ บัดนี้เจอความเหนื่อยล้าแต่ก็ยังไม่สิ้นหวังชีวิตของมินซอกวนเวียนอยู่กับการหาเช้า กินงานก่อสร้างที่นี่ ให้ค่าแรงดี พอที่จะจ่ายค่าเช่าห้องเล็กในชุมชนคลองโอซาน และส่งน้องสาวคนเดียวคิม ลืมเรียนหนังสือชั้นมัธยมปลายได้คลองโอซานชุมชนแออัดริมคลองน้ำเน่า ที่กำลังถูกนายทุนใหญ่จ้องจะไล่ลื้อ คือบ้านเพียงแห่งเดียวที่เขามีที่นั่น ถึงจะยากจนข้นแค้นแต่ก็ยังมีความอบอุ่นและน้ำใจจากเพื่อนบ้านหล่อเลี้ยงจิตใจ ภาพตัดสลับมาที่ห้องเช่าเล็กๆของสองพี่น้อง อาริมเด็กสาววัย17 ปี หน้าตาน่ารักกำลังนั่งทำการบ้านอยู่บนพื้นห้องบนผนัง มีรูปวาดฝีมือเธอแปะอยู่หลายใบ เธอมักจะวาดรูปพี่ชายขณะหลับ หรือภาพวิวคลองโอโลซาในมุมที่สวยงามที่สุด เท่าที่เธอจะจินตนาการได้ เสียงหัวเราะสะใจของเธอดังขึ้น เมื่อมินซอกกลับมาพร้อมกับไก่ทอดเจ้าโปรด แม้จะเหนื่อยสายตัวแทบขาดแต่ รอยยิ้มของน้องสาวคือรางวัลที่ดีที่สุดสำหรับเขา ในขณะเดียวกัน ในอีกฟากหนึ่งของเมืองศาสตร์วัดฮวังอินยูนาย ตำรวจหนุ่มรูปงามผิวขาวผ่องราวหยวกกล้วย รูปร่างสูงใหญ่ในเครื่องแบบที่รีดกลิบคมกริบ กำลังยืนรับช่อดอกไม้ แสดงความยินดีอยู่หน้ากล้องโทรทัศน์หลายตัว เขาเพิ่งได้รับรางวัลตำรวจดีเด่นจากการกวาดล้างแก๊งค้ายาเสพติด ซึ่งเบื้องลึกเบื้องหลังมีข่าวลือหนาหูว่าเป็นการจัดฉากเพื่อสร้างกระเพื่อสร้างผลงานนี่อัตตาหากเป็นฟาฮัสให้หน้าของเขายิ้มแย้มอย่างเป็นมิตร แต่ดวงตาคู่สวยนั้นกลับเย็นชาและแฝงแววเย่อหยิ่งอยู่ลึกๆ เขาคือบุตรชายคนเล็กของตระกูลนักการเมืองท้องถิ่น ผู้มั่งคั่ง และมีเครือข่ายธุรกิจสีเทามากมาย การไต่เต้าในหน้าที่การงานของเขาจึงรวดเร็วกว่าใคร เช้าวันรุ่งขึ้น ชุมชนคลองโอซาน กลุ่มชายฉกรรจ์ในชุดดำ หลายคนหน้าตาทะมึงทึงราวกับนักเลง บุกเข้ามาตลาดเล็กๆของชุมชนพวกเขา ตรงไปยังร้านขายของชำของป้าซอนใจหญิงชราใจดีที่เปรียบเสมือนญาติผู้ใหญ่ของทุกคน ในย่านนั้น เสียงเอะโวยวายดังขึ้น เมื่อพวกมันเริ่มข่มขู่และพยายามรื้อข้าวของในร้าน เป้าซอนจ่าหน้าซีดเผือด ตัวสั่นเทาด้วยความกลัว พวกแกเป็นใครมาทำแบบนี้ได้ยังไง มินซอกซึ่งกำลังจะไปทำงานผ่านมาเห็นเหตุการณ์พอดี ตะโกนถามเสียงดัง เขาปรีเข้าไปขวางกลุ่มชายฉกรรจ์ปกป้องป้าซอนจ่าไว้ด้านหลัง พวกกูมาจากบริษัทพัฒนาที่ดินโกลเด้นแลนด์ที่นี่จะต้องถูกรื้อถอนทั้งหมด พวกมึงต้องย้ายออกไป ชายหัวโจกตะคอกกลับน้ำลายกระเด็น รื้อถอนบ้าบออะไร ยังไม่มีคำสั่งศาลเลยนะโว้ย มินซอกเถียงเขาเคยได้ยินเรื่องที่ดินผืนนี้ถูกขายให้นายทุน แต่ไม่คิดว่าจะลงมือกันรวดเร็วและป่าเถื่อน ขนาดนี้เกิดการปะทะคารมกันอย่างดุเดือดชายฉกรรจ์คนหนึ่ง ซึ่งดูเหมือนจะเป็นลูกน้องคนสนิทของสารวัตรฮวังที่แฝงตัวมาด้วย ผลักอกมินซอกอย่างแรง มินซอกเลือดขึ้นหน้าด้วยความโมโห ผลักมันกลับจนเซทลาไปชนแผงขายผักล้มระเนระนาด ชาวบ้านเริ่มมุงดูด้วยความตื่นตระหนกทันใดนั่นเอง รถตำรวจหลายคันก็แล่นเข้ามาจอดสารวัตรฮวัง อินกิว ก้าวลงมาจากรถคันหน้าสุดด้วยท่าทางสง่างามเข้าไปตามองค์มินซอกอย่างเย็นชา ก่อนจะหันไปพูดกับลูกน้อง เกิดอะไรขึ้นที่นี่ น้ำเสียงของเขาราบเรียบแต่แฝงอำนาจ สารวัตรครับ ไอ้หมอนี่มันทำร้ายร่างกายเจ้าหน้าที่ของบริษัท และขัดขวางการปฏิบัติงานของเราครับ ชายคนที่ถูกมินซอกผลักรีบรายงานอย่างกระตือรือร้น เจ้าหน้าที่อะไรกัน พวกมันเป็นนักเลงบุกรุก มินซอกตะโกนแย้งสารวัตรฮวังไม่แม้แต่จะชายตามองเขา จับตัวมันไปโรงพัก ข้อหาทำร้ายร่างกายเจ้าพนักงานและขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ เขาออกคำสั่งเสียงเฉียบขาด ลูกน้องตำรวจสองนายรีบเข้ามาล็อกแขนมินซอกทันที ปล่อยนะ ผมไม่ได้ทำอะไรผิด พวกคุณมัน มินซอกดิ้นรนแต่ก็สู้แรงตำรวจไม่ได้ เขาถูกลากตัวขึ้นรถไปทิ้งไว้ เพียงความตกตะลึงและหวาดกลัวของอริมป้าซอนจา และชาวบ้านคลองโอลซานภายในห้องสอบสวนที่เย็นเฉียบ และอับทึบตำรวจส่งพามินซอก นั่งอยู่บนเก้าอี้เหล็กแสงไฟ จากหลอดฟลูออเรสเซนต์ส่องลงมาจนแสบตาสารวัตรฮวัง นั่งอยู่ฝั่งตรงข้ามโต๊ะทำงานของเขาสะอาดเอี่ยม มีเพียงแฟ้มเอกสารไม่กี่ฉบับว่างอยู่ เขามองมินซอกโดยแววตาที่ยากจะอ่านออกแต่แฝงไปด้วยความดูแคลนอย่างชัดเจน คิมมินซอกสินะ สารวัตรฮวังเริ่มพูด น้ำเสียงราบเรียบ แกรู้ดีว่าที่ดินตรงนั้นมันมีเจ้าของใหม่แล้วทำไมต้องสร้างปัญหาด้วยล่ะ มินซอกดิ้นรนแต่ก็สู้แรงตำรวจไม่ได้ เขาถูกลากตัวขึ้นรถไปทิ้งไว้ เพียงความตกตะลึงและหวาดกลัวของอาริมปาซอนจาและชาวบ้านของโอลซาน ภายในห้องสอบสวนที่เย็นเฉียบ และอับทึบของสถานีทรงพามินซอกนั่งอยู่บนเก้าอี้เฮแสงไฟจากหลอดฟลูออเรสเซนต์ลงมาจนแสบตาสารวัตรวังนั่งอยู่ฝั่งตรงข้ามโต๊ะทำงานของเขาสะอาดเอี่ยม มีเพียงแฟ้มเอกสารไม่กี่ฉบับวางอยู่ เขามองมินซอกด้วยแววตาที่ยากจะอ่านออกแต่แฝงไปด้วยความดูแคลนอย่างชัดเจน คิมมินซอกสินะ สารวัตรวังเริ่มพูด น้ำเสียงราบเรียบ แกก็รู้ดีว่าที่ดินตรงนั้นมันมีเจ้าของใหม่แล้ว ปัญหา มินซอกแค่นเสียง พวกคุณต่างหากที่สร้างปัญหาบุกรุกข่มขู่ชาวบ้าน นั่นมันถูกกฎหมายตรงไหน สารวัตรวังแสยยิ้มมุมปาก กฎหมายมันมีไว้สำหรับคนที่รู้จักใช้มันให้เป็นประโยชน์ เขาเคาะปากกาลงบนโต๊ะเบาๆเอาละ ฉันจะให้โอกาสแกยอมรับผิดซะ แล้วย้ายออกจากคลองโลซานไปเงียบ ฉันจะให้เงินแกก้อนหนึ่งเป็นค่าคนย้าย ถือว่าจบกันไป มินซอกจ้องหน้าสารวัตรวังอย่างไม่ลดละ ผมไม่ผิด และผมจะไม่ย้ายไปไหนทั้งนั้น คลองโอลซานคือบ้านของพวกเรา บ้านสลัมน้ำเน่าแบบนั้นน่ะหรอ สารวัตรวังหัวเราะเบาๆแกมันก็แค่พวกรากหญ้าที่ไม่มีหัวนอนปลายเท้า อย่ามาทำอวดดีกับฉัน สีหน้าของเขาเริ่มเปลี่ยนเป็นทะมึงทึง ถ้าแกไม่ยอมรับข้อเสนอดีๆ ก็เตรียมตัวเน่าอยู่ในคุกได้เลย ข้อหาทำร้ายเจ้าพนักงานโทษมันหนักนะ โดยเฉพาะถ้าเจ้าพนักงานคนนั้นเป็นคนของฉัน ความหมายที่แฝงอยู่ในคำพูดนั้นชัดเจน มินซอกกำหมัดแน่นความโกรธแค้นเดือดพล่านอยู่ในอก แต่เขารู้ดีว่าตัวเองเสียเปรียบทุกประตู ขณะเดียวกันอลืมและป้าซอนจากก็พยายามหางช่วยเหลือมินซอก พวกเขาไปขอความช่วยเหลือจากทนายอาสาคนหนึ่งที่เคยช่วยชาวบ้านในคดีเล็กน้อย แต่ทนายก็ส่ายหน้าบอกว่า คดีนี้มีผู้มีอิทธิพลอยู่เบื้องหลัง คงจะสู้ยากถ้าไม่มีหลักฐานแน่นหนาจริงๆ อาลืมร้องไห้จนตาบวมป้าซอนจาได้ แต่ปลอบใจและพยายามติดต่อหาคนที่พอจะช่วยเหลือได้ แต่ก็ดูเหมือนจะมืดแปดด้านใน ห้องขังรวมที่แออัด และส่งกลิ่นเหม็นอับมินซอก ต้องเผชิญกับการกลั่นแกล้งสารพัดจากนักโทษขาใหญ่ ซึ่งเขาเดาว่าเป็นลูกน้องของสารวัตรฮวังที่ถูกส่งเข้ามา เขาถูกแย่งอาหาร ถูกหาเรื่องชกต่อย แต่เขากัดฟันสู้ไม่ยอมอ่อนข้อให้ใครง่ายๆ คืนหนึ่ง เขาแอบเห็นสารวัตรฮวังเดินเข้ามาในห้องขังตอนดึก แล้วพูดคุยกระซิบกระซาบกับหัวหน้านักโทษคนหนึ่ง พร้อมกับยื่นซองเอกสารหนาอายให้ ภาพนั้นยิ่งทำให้เขาแน่ใจว่าสารวัตรฮวังคือตัวการของเรื่องเลวร้ายทั้งหมด หลายวันผ่านไป มินซอกก็ได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวอย่างไม่คาดคิดเป็นคนของฉัน ความหมายที่แฝงอยู่ในคำพูดนั้นชัดเจน มินซอกกำหมัดแน่นความโกรธแค้นเดือดพล่านอยู่ในอก แต่เขารู้ดีว่าตัวเองเสียเปรียบทุกประตู ขณะเดียวกัน อารึมและป้าซอนจะก็พยายามหาทางช่วยเหลือมินซอก พวกเขาไปขอความช่วยเหลือจากทนายอาสาคนหนึ่งที่เคยช่วยชาวบ้านในคดีเล็กๆน้อยช่วยชาวบ้านคดีเล็กๆแต่ทนายก็ส่ายหน้าบอกว่าคดีนี้มีผู้มีอิทธิอยู่เบื้องหลัง คงจะสู้ยากถ้าไม่มีหลักฐานแน่นหนาจริงๆ อาลืมร้องไห้จนตาบวมป้าซอนจาได้ แต่ปลอบใจและพยายามติดต่อหาคนที่พอจะช่วยเหลือได้ แต่ก็ดูเหมือนจะมืดแปดด้านในห้องขังรวมที่แออัด และส่งกลิ่นเหม็นอับมินซอก ต้องเผชิญกับการกลั่นแกล้งสารพัดจากนักโทษข้าใหญ่ ซึ่งเขาเดาว่าเป็นลูกน้องของสารวัตรฮวังที่ถูกส่งเข้ามา เขาถูกแย่งอาหาร ถูกหาเรื่องชกต่อย แต่เขากัดฟันสู้ ไม่ยอมอ่อนข้อให้ใครง่ายๆ คือหนึ่ง อาจเป็นเพราะหลักฐานที่ตำรวจมียังไม่แน่นหนาพอ หรือทนายอาสาวที่อารึมไปขอร้อง สามารถหาช่องทางประกันตัวเขาออกมาได้ด้วยวงเงินต่ำๆได้ แต่ชีวิตนอกห้องขังของเขาก็ไม่ได้ง่ายขึ้น เขาถูกจับตามองตลอดเวลา มีชายแปลกหน้าคอยเดินตามหรือมาป่วนเปี้ยนแถวห้องเช่า ทำให้เขาไม่สามารถหางานทำได้เหมือนเดิม เงินเก็บที่มีก็เริ่มล่อยหรอ ลงทุกที่ สถานการณ์ที่คลองโอลซานก็เลวร้ายลงทุกวัน มีการลอบวางเพลิงร้านค้าเล็กหรือทุบทำลายข้าวของของชาวบ้านในตอนกลางคืน สร้างความหวาดผวาไปทั่วอารึมเอง ก็เริ่มถูกคุกคามทางอ้อม มีคนแปลกหน้ามาดอมมองแซนแถวโรงเรียน หรือบางครั้งก็มีคนโทรศัพท์มาพูดจาข่มขู่พี่ชายของเธอทำให้อารึมหวาดกลัวจนไม่เป็นอันเรียนคืนหนึ่ง มินซอกกลับมาเห็นอารึมนั่งร้องไห้ตัวสั่นอยู่ในห้องข้าวของถูกรื้อค้นกระจุยกระจายบนกระจกหน้าต่าง มีสีสเปรย์พ่นคำว่าใส่หัวไปซะ ตัวใหญ่ได้ ภาพนั้นทำให้ความอดทนของมินซอกขาดพึง เขาตัดสินใจแน่วแน่แล้วว่าเขาจะไม่อยู่เฉยไม่อยู่เฉยปล่อยให้พวกมันรังแกเขาและคนที่เขารักอีกต่อไป เขาจะต้องสู้กลับ มินซอกเริ่มรวบรวมหลักฐานการกระทำผิดของสารวัตรหวังและเครือข่ายอย่างลับๆ เขาแอบไปซุ่มดูพฤติกรรมของลูกน้องสารวัตรหวัง ที่มักจะมาเก็บสวยจากพ่อค้าแม่ขายในตลาดมืด ใกล้ๆกับคลองโอโลซานป้าซอนจา ซึ่งเคยเห็นอะไรมามากในย่านนี้ ก็แอบให้ข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับเส้นทางการเข้าออกของพวกมัน และยังให้ที่ซ่อนตัวแก่มินซอก เวลาที่เขาต้องหลบหนี การตามล่าของลูกน้องสารวัตรหวังเพื่อนบ้าน บางคนที่เคยได้รับการช่วยเหลือจากมินซอก ก็เริ่มใจกล้าขึ้น แอบให้ข้อมูลหรือช่วยเหลือเขาเท่าที่จะทำได้ เช่นลุงคนขับรถทุกที่เคยเห็นรถของสารวัตรหวังขนย้ายสิ่งของต้องสงสัยในเวลากลางคืน การรวบรวมหลักฐานเป็นไปด้วยความยากลำบาก และเตะไม่ด้วยอันตรายหลายครั้งที่มินซอกเกือบจะถูกจับได้ เขาต้องหลบซ่อนตามตอกซอกซอยแคบ หรือกระโดดหนีลงไปในคลองน้ำเพื่อเอาตัวรอด แต่ความมุ่งมั่นที่จะเปิดโปงความชั่วร้ายของสารวัตรฮวัง และความรักที่มีต่อน้องสาวเป็นพลังให้เขาสู้ต่อไป วันหนึ่งขณะที่มินซอกกำลังแอบถ่ายรูปรถของสารวัตรฮวังที่จอดอยู่ในลานจอดรถของโรงแรมหรูแห่งหนึ่งเขาสังเกตเห็นสารวัตรฮวังกำลังเดินออกมาพร้อมกับชายสูงอายุท่าทางภูมิฐานคนหนึ่ง ซึ่งดูเหมือนจะเป็นนักธุรกิจใหญ่มินซอกรีบหลบเข้าที่กำบัง แต่ก็ยังพยายามยกกล้องขึ้นถ่ายภาพให้ได้มากที่สุด ทันใดนั้นเอง เขาก็เห็นลูกน้องคนสนิทของสารวัตรหวังทำสมุดบันทึกเล็กๆตกไว้โดยไม่รู้ตัว เมื่อสบโอกาสมินซอกจึงรีบวิ่งเข้าไปเก็บสมุดเล่มนั้น แล้วหนีออกมาอย่างรวดเร็ว ในห้องเช่าเล็กๆท่ามกลางแสงสลัวจากหลอดไฟเก่า มินซอกเปิดสมุดบันทึกเล่มนั้นดูด้วยหัวใจที่เต้นระทึกข้างใน เต็มไปด้วยตัวเลขและรายชื่อสถานที่ต่างๆที่เขาไม่รู้จัก แต่มีบางชื่อที่คุ้นเหมือนเป็นชื่อบริษัทที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาที่ดิน และที่สำคัญที่สุด คือมีลายเซ็นที่คล้ายกับลายเซ็นของสารวัตรหวังปรากฏอยู่ในหลายหน้า มินซอกรู้สึกเหมือนเจอขุมทรัพย์เขาไม่แน่ใจว่ามันคืออะไร แต่สัญชาตญาณบอกว่านี่คือหลักฐานชิ้นสำคัญที่จะมัดตัวสารวัตรหวังได้อย่างแน่นอน แต่ความดีใจอยู่ได้ไม่นาน สารวัตรหวังเริ่มรู้ตัวว่ามีคนกำลังตามสืบเรื่องของเขาอยู่ เขาออกคำสั่งให้ลูกน้องตามล่าตัวมินซอกอย่างหนัก และให้จับตาดูอารึมเป็นพิเศษ เช้าวันต่อมา ขณะที่อารึมกำลังเดินทางไปโรงเรียนตามปกติ ก็มีรถตู้สีดำคันหนึ่งมาจอดเทียบข้างหน้า ชายฉกรรจ์สองคนลงมาจากรถแล้วลากตัวเธอขึ้นไปอย่างรวดเร็ว อารึมกรีดร้องสุดเสียง แต่ก็ไม่มีใครกล้าเข้ามาช่วยเหลือ เหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นเร็วมาก มินซอกได้รับโทรศัพท์จากเบอร์ที่ไม่คุ้นเคยปลายสาย เป็นเสียงเย็นชาของสารวัตรฮวัง น้องสาวแกอยู่ที่ฉัน ถ้าอยากให้เธอปลอดภัยเอาสมุดบันทึกนั่นมาแลก แล้วมาคนเดียวที่โกดังร้างริมแม่น้ำฮัน อย่าคิดตุกติก ไม่งั้นแกจะไม่ได้เห็นหน้าน้องสาวแกอีกเลย หัวใจของมินซอกเล่นไปอยู่ที่ตาตุ่ม ความโกรธแค้นและความกลัวถาโถมเข้ามาพร้อมกัน เขาไม่เคยรู้สึกสิ้นหวังเท่านี้มาก่อน แต่เมื่อนึกถึงใบหน้าของอาลืม เขาก็กัดฟันแน่น เขาจะต้องช่วยน้องสาวออกมาให้ได้ ต่อให้ต้องแลกด้วยชีวิตก็ตาม มินซอกรู้สึกเหมือนเจอขุมทรัพย์ เขาไม่แน่ใจว่ามันคืออะไร แต่สัญชาตญาณบอกว่านี่คือหลักฐานชิ้นสำคัญที่จะมัดตัวสารวัตรฮวังได้อย่างแน่นอน แต่ความดีใจอยู่ได้ไม่นาน สารวัตรฮวังเริ่มรู้ตัวว่ามีคนกำลังตามสืบเรื่องของเขาอยู่ เขาออกคำสั่งให้ลูกน้องตามล่าตัวมินซอกอย่างหนัก และให้จับตาดูอารึมเป็นพิเศษ เช้าวันต่อมา ขณะที่อารึมกำลังเดินทางไปโรงเรียนตามปกติก็มีรถตู้สีดำคันหนึ่งมาจอดที่ ยบขนางมินซอกกำสมุดบันทึกในมือแน่น เขาไม่ได้ติดต่อตำรวจคนอื่น เพราะไม่ไว้ใจใครอีกแล้ว เขาตัดสินใจไปตามนัดเพียงลำพังโกดังร้างริมแม่น้ำฮันตั้งอยู่อย่างโดดเดี่ยว บรรยากาศเงียบสงัดน่าขนลุก มีเพียงเสียงลมพัดหวีดหวิว ผ่านช่องหน้าต่างที่แตกละเอียด มินซอกเดินเข้าไปในโกดังอย่างระมัดระวังข้างในมืดทึบ และเต็มไปด้วยหญ้าใหญ่ มาแล้วเหรอไอ้สวะ เสียงสารวัตรฮวังดังขึ้นจากมุมมืด เขาเดินออกมาพร้อมกับลูกน้องอีก4-5 คน อาลืมถูกมัดมือไพล่หลัง ปากถูกปิดด้วยเทปกาว เธอมองพี่ชายด้วยแววตาตื่นกลัวและสิ้นหวัง ปล่อยน้องสาวฉันเดี๋ยวนี้ มินซอกตะคอกกลับ พยายามข่มความกลัวไว้ในใจ เอาของมาให้ฉันก่อนสิ สารวัตรฮวังยื่นมือออกมา มินซอกลังเลเล็กน้อย แต่เมื่อเห็นน้ำตาของอารึม เขาก็โยนสมุดบันทึกไปให้สารวัตรฮวัง ฉันให้แกแล้ว ปล่อยน้องฉันมา สารวัตรฮวังรับสมุดบันทึกมาเปิดดูคร่าวๆแล้วหัวเราะอย่างพอใจ แกมันโง่จริงๆ คิดว่าฉันจะปล่อยพวกแกไปง่ายๆงั้นเหรอ เขาสั่งลูกน้อง จัดการมันซะ ส่วนนางเด็กนี่ เอาไปขายต่อให้พวกค้ามนุษย์ก็แล้วกันได้ ราคาดีอยู่สิน